ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของการสร้างลิงก์ Google Meet นะครับ ซึ่ง Google Meet นะครับ คือการที่เราสามารถ stream สดหรือว่าการถ่ายทอดสดการสอนของเรานะครับ ภายในคลาสนั้นๆได้นะครับ ซึ่งการสร้างลิงก์นะครับ ให้เราไปที่ตรงนี้ครับลิงก์ Meet นะครับ กดที่สร้างลิงก์ Meet จากนั้นให้กดไปที่สร้างลิงก์ Meet เลยครับ จากนั้นกดบันทึกครับ การสร้างลิงก์ Meet นะครับ เราจะสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับทำครั้งแรกครั้งเดียว หลังจากนั้นเมื่อเข้ามาสู่ห้องเรียนนี้นะครับ ก็ไม่ต้องทำลิงก์ Meet อีกแล้ว เราสามารถใช้ลิงก์ตัวนี้เข้าสู่ Google Meet ของห้องนั้นๆ ได้เลยนะครับ ครับ เมื่อสร้างลิงก์ Meet เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถเข้า Google Meet ผ่านลิงก์ด้านบนได้เลยครับสำหรับนักเรียนก็สามารถคลิกได้ที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ หรือไม่ถ้านักเรียนไม่เห็นเราก็สามารถ Copy ตรงนี้ครับ สามารถไปประกาศในหน้าชั้นเรียนนั้นๆ ได้เลยนะครับ เมื่อเข้าสู่ Google Meet นะครับ ก็เข้าสู่หน้านี้นะครับ ซึ่งให้ทำการกด allow ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ขึ้นมาทางด้านบนนะครับ จะเป็นการอนุญาตให้เข้าถึงกล้องแล้วก็เข้าถึงไมโครโฟนนะครับ หลังจากที่เราอนุญาตให้เข้าถึงไมโครโฟนแล้วก็กล้องเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของหน้านี้นะครับ ก็คือหน้าที่เราให้เราเตรียมตัวก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการเข้า Google Meet นะครับ ว่าเราจะเข้าโดยการเปิดไมค์เลยหรือเปล่า หรือว่าเปิดกล้องเลยหรือไม่นะครับในที่นี้ผมจะทำการเปิดกล้องไว้ก่อนนะครับ เป็นการ test ก่อนนะครับว่ากล้องเราใช้ได้ไหม เมื่อ test ทุกอย่างนะครับเราก็กดเข้าร่วมเลยนะครับ เมื่อกดเข้าร่วมเลยก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ แล้วก็สามารถคัดลอกลิงก์ส่วนนี้ส่งไปที่นักเรียนได้นะครับ แต่ว่าถ้านักเรียนอยู่ในคลาสของเราแล้วเนี่ย ให้นักเรียนเข้าผ่านลิงก์ตัวนั้นจะสะดวกกว่านะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ก็คือจะเป็นหน้าของการ ตอนนี้เข้าสู่การถ่ายทอดสดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีผู้เรียนเข้ามานะครับ ตามลิงก์ที่เราก็คือเช็คผ่านด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับว่ามีผู้เรียนกี่คนนะครับ ตอนนี้มีผู้เรียนอยู่ทั้งหมด 3 คนนะครับ รวมคุณครูด้วยก็จะเป็น 4 คนนะครับ ตรวจเช็คได้ เนี่ยครับครูก็ทำการสอนไปครับ เด็กๆเราก็สามารถเห็นหน้าเด็กได้นะครับ ถ้าเด็กเปิดกล้องอยู่ สามารถคุยกับเด็กก็ได้นะครับ ถ้าเด็กมีไมค์เปิดไมค์ได้นะครับ ก็สามารถคุยกับเด็กตอบโต้กับเด็กได้นะครับ ในหน้า Google Meet นะครับ แล้วก็สามารถ เลือก เมนูฟังก์ชันต่างๆนะครับ ใน Google Meet ได้ครับ โดยที่มาที่จุด 3 จุด มุมขวาล่างนะครับ ตัวนี้ครับ หัวข้อแรกครับคือการเปลี่ยน Layout การเปลี่ยน Layout ก็คือเปลี่ยน โครงสร้างหน้าจอนะครับ สมมุติว่ามีนักเรียนเยอะ อาจจะเห็นไม่ทั่วถึงนะครับ เราสามารถปรับ Layout ตรงนี้ได้นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปเราก็จะมี Layout อยู่หลายแบบ เช่นแบบเรียงชิดกัน อันนี้ก็สามารถ เห็นทั้งหมดเลยในคลาส นักเรียนที่อยู่ในคลาสนะครับ แบบสปอตไลท์อันนี้ก็จะเป็นแบบ ที่ คนไหนที่ มีการตอบโต้นะครับ ก็จะสามารถขึ้นมาเด่นๆเลยคนเดียวนะครับ แบบแถบด้านข้าง อันนี้เราสามารถเห็น นักเรียนในคลาสบางส่วนนะครับ จากข้างขวามือนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกใช้กันได้ตามที่ ท่านคุณครูสะดวกนะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนที่ 2 ก็คือ แสดงเต็มหน้าจอนะครับ อันนี้ก็จะสามารถแสดงเต็มหน้าจอได้เลย เปลี่ยนพื้นหลัง ตรงนี้นะครับ สมมุติว่า พื้นหลังนี้เราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราสามารถเปลี่ยนแปลงพื้นหลังได้นะครับ โดยการที่เลือก รูปพื้นหลังที่มีอยู่พื้นหลังก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เช่นจะปิดของบางอย่างที่อยู่ข้างหลังนะครับ เลือกได้ครับ มีรูปหลายรูปเลย เอาไว้สร้างสีสันในการเรียนก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูใน หัวข้อต่อไปครับก็คือยกมือครับ เห็นสัญลักษณ์ยกมือตรงนี้นะครับ นักเรียนทุกคนก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้หมดทุกคนนะครับ ใช้ในกรณีของที่เวลาเรียนอยู่เวลาถือว่าท่านอาจารย์สอนอยู่นะครับ มีนักเรียนมีข้อสงสัยก็สามารถกดยกมือได้นะครับ ผมจะลองให้นักเรียนคนหนึ่งกดยกมือนะครับ เมื่อมีนักเรียนกดยกมือก็จะขึ้นข้อความทางด้านซ้ายสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปมืออยู่ที่คนคนนั้นนะครับ แล้วก็สามารถให้นักเรียนได้เปิดไมค์ตอบโต้กับคุณครูได้ว่ามีข้อสงสัยในเรื่องใดนะครับ ครับมาดูในส่วนของ เมนูด้านบนนะครับ เมนูด้านบนเราก็สามารถดูจำนวน ของนักเรียนได้ แล้วก็สามารถดูแชท นักเรียนอาจจะไม่สะดวกในการเปิดไมค์นะครับ ก็สามารถ ส่งข้อความแชทมาถามครูในตรงนี้ได้นะครับ ครูก็สามารถอ่านได้นะครับ เดี๋ยวจะลองให้นักเรียนส่งข้อความมาคุยกับคุณครูนะครับ อันนี้ในกรณีที่นักเรียนไม่สะดวกจะใช้ไมโครโฟน หรือว่าไม่สะดวกจะใช้เสียงนะครับ ก็สามารถพิมพ์แชท ผ่านตรงนี้ได้คุยกับครูได้นะครับ นักเรียนส่งมาครับ สวัสดีค่ะ โอเคครูก็สามารถสวัสดีด้วยเสียง ของครูเลยก็ได้ หรือว่าจะพิมพ์ บอกนักเรียนในนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นส่วนของการแชทคุยกันนะครับ ต่อไปส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือส่วนของ การหัวข้อนำเสนอทันทีนะครับ หัวข้อตรงนี้มีไว้ทำอะไร ตรงนี้นะครับ ใช้ในกรณีของที่ เราจะ ฉายหน้าจอนะครับ ของเราให้กับนักเรียน เช่นเราทำสไลด์ PowerPoint มา อยากจะฉายให้นักเรียนเห็นนะครับ เราก็สามารถกดที่นำเสนอทันทีได้เลยนะครับ พอกดนำเสนอทันทีปั๊บ ก็จะมีหัวข้อให้เลือกอีกว่า เราจะเสนอทั้งหน้าจอเลยหรือเปล่า ถ้าเรากดนำเสนอทั้งหน้าจอนะครับ เราก็เสนอ ทุกอย่างที่ทำ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเดสก์ท็อปหรืออะไรต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นหัวข้อหน้าต่าง อันนี้ก็สามารถแสดง แค่หน้าต่างหน้าต่างหนึ่ง เช่นเราเปิดโปรแกรมมา1โปรแกรมนะครับ เราก็ฉายแค่โปรแกรมนั้นโดยที่ ตัว Google Meet นะครับ จะไม่ฉาย รูปอย่างอื่นเลย ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือส่วนของแท็บ อันนี้จะใช้ในการ ฉายเบราว์เซอร์นะครับ เช่นเราเปิดแท็บทิ้งไว้ แล้วก็ฉายแค่เบราว์เซอร์นั้น แค่แท็บเดียวนะครับ ทั้งนี้ผมจะลองฉายทั้งหน้าจอดูนะครับ เมื่อผมกดฉายทั้งหน้าจอนะครับ มันก็จะมีจอให้เลือกครับ ในกรณีที่ ท่านอาจารย์อาจจะต่อไว้2จอนะครับ อันนี้ในกรณีผมมีแค่จอเดียว พอเลือกจอปุ๊บผมกดแชร์ ตอนนี้คือกดแชร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือว่าผู้เรียนทั้งหมดนะครับ ก็จะเห็นหน้าจอที่ผมแชร์นะครับเมื่อเราแชร์หน้าจอไปนะครับ เราก็สามารถ ฉายสไลด์ หน้าจอต่างๆนะครับ เช่น PowerPoint ที่เราทำมา แล้วก็อาจจะสอนผ่านสไลด์ตัวนี้ ส่วนนักเรียนครับ ก็จะเห็นหน้าจอแบบที่ ทุกๆคนเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ หน้าจอของนักเรียนก็จะเห็นแบบนี้เลยนะครับ เราก็สอนไป เมื่อเราสอนเสร็จปุ๊บ เราก็กดตรงนี้ครับ ด้านล่างครับ Stop Sharing ก็คือหยุดการแชร์หน้าจอของเรานะครับ ก็จะกลับสู่ หน้าปกติของเรานะครับ นักเรียนก็จะเห็นหน้าตาของครูเหมือนเดิม นะครับ ปุ่มควบคุมด้านล่างนะครับ 3 ปุ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการ เปิดปิดไมโครโฟนนะครับ เราสามารถเปิดปิดไมโครโฟนของเราเองได้ วางสายตรงกลางตรงนี้ครับ แล้วก็คือการจบการ ไลฟ์สด หรือว่าจบการถ่ายทอดสดตอนนี้นะครับ ปุ่มที่3ก็คือการเปิดปิดกล้องนะครับ เราสามารถควบคุมการเปิดปิดกล้องได้นะครับ ซึ่งของนักเรียนก็จะเป็นในลักษณะรูปแบบคล้ายๆแบบนี้แหละครับ
ขอจบคลิปการแนะนำการใช้ Google Classroom และ Google Meet หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับในการใช้การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของคุณครูทุกท่าน คุณครูทุกท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากเอกสารการอบรมการจัดทำการเรียนการสอนออนไลน์ผ่าน Google Classroom และการประชุมโดยใช้ Google Meet หากมีข้อผิดพลาดประการใด งานคอมพิวเตอร์ขออภัยมาณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ